สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ BlackDesert นะครับ เอาละครับ ในวันนี้ครับ ก็ เอ่อ ไม่ได้ คลิปยาวอะไรนะครับ กะว่าจะทำสั้นๆเนาะ เป็นคลิปที่จะสอนผู้เล่นใหม่นะครับ ในเรื่องของการ ปิดนะครับ ตัว เอ่อ การแสดงผลที่หน้าจอนะ คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาจริงๆผมเคยทำคลิปแนวนี้ไปแล้วนะครับ แต่ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นคลิปเก่าจนผู้เล่นอาจจะหากันไม่เจอนะ ก็เลยเดี๋ยวนำเสนอใหม่แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะครับคุณ จะสามารถปิด ตรงกลางได้นะครับ ทำให้เดี๋ยวเวลาเล่นเกมเนี่ยไม่ต้องเจอปัญหาการแบบ เด้งกลางจออะไรให้มันน่ารำคาญเนาะ รวมถึงนะครับ ทาง เอ่อ BlackDesert เนี่ยเขาเพิ่มระบบตัวหนึ่งมานะครับ เป็นตัวเสริมประสิทธิภาพแบบนี้ นะ เวลาคุณผู้ชมปิดไปที่กลางจอก็จริงเนี่ย แต่เวลามีคนเขาตีบวกเนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ด้านข้างเห็นปะเด้งดื้อๆๆซึ่งมันอาจจะสร้างความรำคาญให้กับคุณผู้ชมก็จะมีวิธีเปิดวิธีปิดให้ดูนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรับชมกันเลยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ วิธีการ เปิดหรือปิดไอตัวใหม่นะครับ ยู ไอ ตัวใหม่ที่เป็นเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพเนี่ยคุณผู้ชมสามารถกดไปที่ฟันเฟืองได้นะครับ ไม่ว่า ไอ ดี ของคุณเนี่ยจะเป็นฟันเฟืองแบบไหนก็ตามนะครับ จะอยู่ตรงไหนก็ตามคุณสามารถกดไปที่ฟันเฟืองได้ กดเข้าไปนะครับ จะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะดูอะไรในส่วนของระบบนะ บางคนอาจจะติ๊กไว้ทั้งหมดเลย ก็อันนี้ก็ไปจัดสรรเอาเอง ซึ่งในช่องของผมนะครับ ก็เคยสอนเรื่องของการเอ่อเซต ในในในส่วนต่างๆเนาะ อย่างอันนี้ก็เซตหนึ่งของผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นในคุยในเซิร์ฟเวอร์ เซตสองก็จะเป็นในโข่งโลกนะครับ เซตสามก็จะเป็นกิลด์ประชิดแบบว่าใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เซตสี่ก็คือโล่งหน้าจอโล่งนะครับ ไม่มีไม่มีแชทไม่มีอะไรไม่เห็นอะไรเลย ส่วนเซตห้าก็จะเป็นในส่วนของแบบนี้นะครับ นี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ ก็คือตัวนี้นะครับ เวลาคุณผู้ชมเล่นเนี่ยบางทีคุณผู้ชมอาจจะไม่อยากเห็นอันนี้อาจจะเห็นแค่ว่าเอ้ยฉัน drop อะไรฉันได้ไอเทมอะไรในปาร์ตี้ได้ไอเทมอะไรนะครับ คุณก็สามารถกดปิดการเสริมประสิทธิภาพตรงนี้ไปได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ดูเวลาใครตีบวกอะไรได้แบบนี้ คุณก็สามารถปิดไปได้นี่กดตกลงปรับนะครับ จากนี้ก็จะไม่เห็นอะไรแล้วครับ เวลาใครตีอะไรก็จะไม่เห็นอะไรแล้ว ก็จะเห็นเพียงแค่ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อคุณปิดตรงนี้ได้แล้วนะครับ ปิดในส่วนของแชทได้แล้วเนี่ย ให้ไปปิดตรงกลางจอด้วยนะครับ บางทีบางคนเนี่ยโอ้โหเด้งกันดึงดังดึงดังเลยนะครับ คุณผู้ชมครับกด อี เอส ซี เข้ามานะ ถ้าเกิดสมมุติบางคนเนี่ยอาจจะเป็นหน้าจอปกติอย่างนี้นะครับ หน้าจอเมนูอย่างนี้ให้คุณผู้ชมเปลี่ยนเมนูตรงนี้นะ หรือกดตั้งค่าเลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นเมนูใหม่เนาะ กดเปลี่ยนเมนูแบบนี้นะครับ จากนั้นกดไปที่ตั้งค่า เมื่อคุณผู้ชมกดไปที่ตั้งค่าแล้วนะครับ จะมีคำว่าตั้งค่าเกม ให้คุณผู้ชมกดไปที่คำว่าเตือน แล้วจากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้อยู่ใช่ไหมให้คุณผู้ชมปิดให้หมดครับ ปิดดำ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 ให้หมด ปิดให้หมดเลย อาจจะมีเตือนสินค้าเพอไว้ เตือน quest guild ไว้อะไรอย่างนี้นะครับ หรือลองดูดีๆว่ามีอันไหนคุณอยากจะรู้หรือเปล่านะครับ ก็ลองดูก่อนแล้วกัน อย่างผมเนี่ยผมจะปิดหมดนะครับ เปลี่ยนอาณาเขตก็ปิด สงครามครอบครองก็ปิดนะ สงครามกิลก็ปิดนะครับ ในหลายๆส่วนนะผมก็จะปิดแทบทั้งหมดเลย แต่ว่าต้องอย่างที่บอกไปขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเนาะ ถ้าคุณผู้ชมอยู่กิลสงครามสงครามอะไรเงี้ย อาจจะต้องเปิดสงครามครอบครองหรือสงครามกิลไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยกิลเราโดนโยน war หรือเปล่า หรือเอ่อมีการสงครามอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้จะได้เห็นเห็นกันนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ปิดให้หมดนะ เพื่อที่จะแบบไม่ได้รำคาญกลางจอ ไม่งั้นมันจะเด้งกลางจอตลอดเวลาเลยดึงดึงดึงมันน่ารำคาญนะครับ ก็สามารถปิดไปได้พอปิดแล้วนะครับ กดใช้งานนะ จากนั้นกดยืนยัน เท่านี้ครับ คุณก็จะได้หน้าจอโล่งๆ ที่แบบเล่นยังไงก็ไม่มีอะไรกลางจอแล้วครับ ไม่เกิดอะไรขึ้น รวมถึงตรงในส่วนของแชทด้วยนะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของการตีบวกของผู้เล่นคนอื่นเกิดขึ้น คุณก็จะไม่ต้องรำคาญในการเห็นมันดึงดังดึงดังตลอดเวลานะครับ ก็เท่านี้ครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะ ง่ายๆ มาแนะนำผู้เล่นใหม่ในการปิดเพื่อลดความรำคาญลงนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย